สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทัวร์ลงเละน้าเน็กขอโทษสิ่งเฮงซวยรู้สึกอับอาย ทัวร์ลงหนักน้าเน็กไลฟ์เปิดใจขอโทษทิดไพรวัลย์สืบเนื่องจากกรณีที่ทิดไพรวัลย์ประกาศลาออกกลางรายการนินทาประเทศไทยจนเกิดกระแสดราม่าข้ามคืนในทวิตเตอร์หลังจากที่ทิดไพรวัลย์ลุกออกไปแล้วนั้นทำให้น้าเน็กพูดออกรายการว่าอยู่วงการนี้มาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือถ้ารู้ก่อนหน้านี้สักหน่อยจะได้จัดลูกโป่ง farewell ต่อมาทางด้านทิดไพรวัลย์ออกมาชี้แจงกับประเด็นดังกล่าวในพื้นที่ส่วนตัวว่าไม่ได้ออกไปโดยไม่ไตร่ตรองก่อนแต่ได้บอกน้าเน็กก่อนหน้านี้แล้ว แต่น้าเน็กไม่ยกมาพูด วันต่อมาทำให้น้าเน็กออกมาอัดคลิปขอโทษในเชิงเหน็บแนมจนเกิดกระแสตีกลับไปที่น้าเน็ก เกิดการดราม่าสนั่นโซเชียลล่าสุดน้าเน็กออกมาขอโทษอย่างจริงใจอีกครั้งน้าเน็กกล่าวว่าได้ย้อนดูเทปของตัวเองมันเป็นการกระทำที่ดูโหดเหี้ยมไม่ต่างอะไรกับการดึงมีดที่แทงเขาไปแทงเขาใหม่จริงอยู่ เขาได้เห็นคอมเมนต์ก่อนและเราได้ขออนุญาตแล้วและเมื่อได้ทบทวนในสิ่งที่ทำลงไปแล้วพบว่านั่นเป็นวิธีที่ไม่ดี และถ้าต้องอ่านคอมเมนต์จริงๆ ก็ไม่ต้องอ่านทุกพยางค์ก็ได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ ขอบคุณทิดเอกที่ไม่มีประเด็นกับเรื่องนี้ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ขอโทษจริงๆที่มันดูเลือดเย็น ซึ่งคนที่ดูไลฟ์สดวันนั้นก็รู้สึกแบบนั้นเขามีความรู้สึกว่าน้าใจร้ายถ้าดูจากภาพในไลฟ์และ ไม่ได้รู้ background ไม่รู้เบื้องหลังมาก่อนใช่ดูไม่ดีมากพี่จะไม่ทำแบบนี้อีก น้าเน็กกล่าวอีกว่า ถ้าเป็นพิธีกรที่มีความเป็นมืออาชีพหรือถ้าพี่มีสติได้ไตร่ตรองสักนิดสิ่งที่ควรพูดควรจะเป็นการส่งกันสวยๆควรจะเป็นการร่ำลากันและชี้ให้คนดูเห็นถึงสปิริตที่เขาตัดสินใจยุติบทบาทแต่กลับไม่ได้พูด อย่างคนมีมารยาทหรือพิธีกรที่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเลยกลับพูดอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เขาดูไม่มีมารยาทและก็คนรุมด่าเขาซึ่งทิดก็พยายามชี้แจง ของเขาว่าสิ่งที่เขาทำเขาได้บอกทุกคนก่อนแล้วสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ แย่จริงๆดาบสองคือพอวันเสาร์ในรายการอย่าหาว่าน้าสอน หลังเขาโพสต์ชี้แจงดันโกรธเขาอีกว่าทำไมไม่โทรหาล่ะจะได้ช่วยกันแก้ไข คิดว่าวิธีของพี่โพสต์แบบนั้นทำไม ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พี่ก็โทรหาเขาได้นี่ ในฐานะเจ้าของรายการ แต่พี่ก็คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่โตกว่า คิดแบบคนมีอีโก้ ถ้าทำแบบนี้ เดี๋ยวสอยบ้าง ก็เลยกลายเป็นการขอโทษแบบเหน็บแนม แดกดัน ซึ่งก็รู้ว่าไม่ได้ขอโทษจริงๆ พี่สารภาพว่าพี่ไม่ได้จะขอโทษ เพราะว่าพี่โกรธ ซึ่งพอมาย้อนคิดดูแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่ชอบวิธีการแบบนั้น และทำไมถึงทำวิธีการแบบที่ไม่ชอบ นั่นก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาด สิ่งที่เกิดขึ้นคือบรรลัย พี่ทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าทำไมเราดูไม่มืออาชีพเลย ทำไมไม่มีเมตตา ทำไมเคลิ้มให้กับกระแส โดยที่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปรู้สึกหรือตัดสินใครเลย พี่รู้สึกแย่มากๆ และเรื่องนี้เป็นบทเรียน ซึ่งจะได้ทบทวนการทำงานและท่าทีของตัวเองให้ดีกว่านี้ พร้อมขอใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษในสิ่งที่แสดงออกไปทั้งหมด และสิ่งที่รู้สึกอับอาย ขายขี้หน้าที่สุด คือการที่ทำคอนเทนต์ สอนคน แนะนำคนมากมาย แต่ถึงเวลาจริงๆ กลับไม่ได้เอามาสอนตัวเองเลย ซึ่งขอบคุณทุกคนที่ตำหนิที่ได้สั่งสอนพี่บ้าง ทิดเอก ผมรู้สึกแย่กับเหตุการณ์นี้จริงๆ พอได้ย้อนมองสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างที่ไม่คิดว่าภาพที่อยู่ในจอเป็นตัวเองก็ดูไม่ดีจริงๆ นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดทั้งหมด และทุกคำติคำชมยังคงมีความสำคัญ แต่ตัวพี่จะต้องกลั่นกรองทุกคำติและคำชม อย่างที่ทัศนคติที่เปิดกว้างและหนักแน่นกว่านี้ และทุกสิ่งที่ไม่ดีที่ทำมาทั้งชีวิตมาถึงวันนี้ พี่ก็ไม่เคยภาคภูมิใจกับมัน และมันก็ไม่ได้หายไปไหน เหตุการณ์นี้จะอยู่ต่อไปชั่วนิรันดร์ และจะใช้มันในการเตือนสติว่า ในการทำงาน ในการทำคอนเทนต์ ในการเป็นบุคคลสาธารณะ จิตใจ ทัศนคติ ความเมตตา มารยาทต้องดีกว่านี้ สำหรับใครก็ตามที่รอคอยคอนเทนต์ ท่าไม้ตาย ซึ่งเป็นคอนเทนต์ในวันนี้ พี่ขอโทษ เราจะเลื่อนไปก่อน เพราะตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอด วันนี้คงไม่สามารถที่จะทำคอนเทนต์ช่วยคนอื่นได้ เราจะกลับมาใหม่ในวันพุธ และนี่คือทั้งหมดที่อยากจะบอก ขอบคุณมากที่รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ